ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับ ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มาจัดอ่า tier list ในการแลกเปลี่ยนนะครับ หรือว่า Best Exchange นะครับ ก็คือการแลกเปลี่ยนที่ดีที่สุดที่สำหรับอ่า week หนึ่งแล้วก็ week สองนะครับ week หนึ่ง week สองนะครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนที่แบบที่แบบหลายๆ คนถามหาแลกใครดี เดี๋ยวผมก็จะจัดเลยนะว่าตัวไหนแบบมันแลกแล้วอยู่ tier ประมาณไหนนะครับ โอเคครับ ตัวแรกก็จะเป็นโคพาเมอร์นะ ตัวนี้ก็คือพลังเนี่ยสวยมาก แล้วก็รูปร่างของพาเมอร์ดีมากๆนะครับ แล้วก็ถนัดเท้าซ้าย เท้าขวาเนี่ยก็คือเป็น สี่ นะครับ แล้วก็พลังงานเนี่ยโอเคเลย ถ้า skill move ก็คืออ่ะสี่ดาวก็คือเหมาะกับ meta อยู่แล้วครับ แล้วก็เรื่องของความไวการยิงการส่งบอลการเลี้ยงเนี่ยคือดีอยู่แล้ว เรื่องของพลังแฝงอะอะไรพวกนี้คือค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับโคพาเมอร์นะครับ ยิงโค้งเหนือชั้นยิงไกลแล้วก็playmaker คือครบเลยแดนกลางนะครับ เอามาเล่นเอามาเล่นอ่า ซี เอ็ม ด้านข้างก็ได้ตรงกลางก็ได้นะครับ แล้วก็ work rate อ่ะคือสูงกลาง แล้วก็การแลกเปลี่ยนน่ะมันจะอยู่ที่อ่าเจ็ดร้อยถ้าถามถึงความคุ้มค่าตัวนี้ถ้าแลกจริงๆ ไม่ได้คุ้มขนาดนั้น ตัวนี้ต้องให้ A บวกนะสำหรับโคพาเมอร์นะครับ A บวกนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นลาฟินยานะ ตัวนี้ก็การแลกเปลี่ยนอยู่ที่ ห้า ห้าร้อยโทเค็นนะครับ ตัวนี้ก็ อาร์ ดับเบิลยู เก่งๆ ในเกมเราค่อนข้างที่จะน้อยทางเลือกน้อยมากๆ ลาฟินยาเนี่ยพลังอะไรเนี่ยค่อนข้างเปิดมาดีความไวเนี่ยร้อยยี่สิบ เล่นได้แบบยาวๆเลย รูปร่างก็จะเป็นแบบอ่าคุณตัวสูงประมาณ ร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็รูปร่างค่อนข้างจะบางครับ ถนัดเท้าซ้ายเหมือนกันนะครับ เท้าขวาเนี่ยเป็นสี่นะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการตัดเข้าไปยิงนะครับ แล้วก็พลังงานเนี่ยโอเคเลยนะครับ สี่จุดห้า นะ ถ้าคิวสามดาว แล้วก็พลังแฝงอะไรเนี่ยดีหมดเลย ยิงไกล playmaker ปั่นโค้งเหนือชั้น แล้วก็ work rate ก็จะเป็นแบบสูงๆ ตัวนี้ก็ tier S นะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นผู้รักษาประตูนะ ก็จะเป็นทีมฮาร์วาร์ดนะโทเค็นเนี่ยสามร้อยโทเค็นถามความคุ้มค่าสำหรับฮาร์วาร์ดผมว่าถ้าเกิดหมดกิจสามารถแลกได้ไหมแลกได้นะ แต่ถ้าเกิดช่วงช่วงกิจเนี่ยหรือว่า week สอง week สาม week สี่เนี่ยคือไม่น่าแลกเลยนะครับ ก็แนะนำอย่าไปแลกนะ ผมแนะนำเลยอย่าไปแลกนะครับ ก็ตัวนี้ก็ให้อ่า B สำหรับความน่าแลกนะครับสำหรับผู้รักษาประตูใช้โทเค็นเยอะด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นมิลิเตานะโทเค็นเนี่ยเพิ่มโทเค็นใช้สาม สามร้อยห้าสิบ ครับ ตัวนี้ค่อนข้างเนี่ยคุ้มนะ แล้วก็เล่นอยู่ในระดับ top ถามว่าติดกองหลังที่ดีที่สุดในห้าอันดับไหมไม่ติดนะ ติดใน top สิบ top ตัวนี้คือหน้าแรกเหมือนคล้ายๆเหมือนราฟินยาครับตัวนี้ ก็อันดับแบบ top สิบอ่ะก็อยู่ใน top สิบอ่ะรูปร่างดีความความลงความเร็วดีบังคับง่าย อารมณ์เหมือนคันนาตัวสูงขึ้นมาหน่อยนะครับคือแซะบอลดีมากๆ แล้วก็กระโดดสูงด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นซาเดสนะ ตัวนี้ก็โทเค็นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับโทเค็นนะครับ แล้วก็ความน่าแลกนะผมว่าน่าแลกอยู่ ถ้าเกิดใครที่เล่น rank ไม่เกินล้าน ผมว่าแลกเอามาใช้งานได้ ถ้าเกิดเราโทเค็นเหลือ หรือว่าเราไม่สามารถเก็บโทเค็นได้แล้ว เพราะว่าตัวเนี้ยรูปร่างสูง ร้อยแปดสิบแปด เหมาะกับกองหน้าอยู่แล้วครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยคือตัวใหญ่ แล้วก็อย่างเลยคือถนัดสองเท้าสามารถเล่นยิงซ้ายยิงขวาได้แบบง่ายๆนะครับ แต่ข้อเสียเลยคือ skill move มัน สาม ดาว แล้วก็พลังงานเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึง แต่สามารถเล่นได้ปกติเลยตัวนี้ก็ความน่าแลกก็อยู่ที่ A นะครับให้ A นะครับ จริงๆก็ A บวกกันนะ ถ้าเกิดใครแบบ rank แบบไม่ถึง แปดแสนนะผมว่าแลกมาเล่นได้ตัวนี้นี่ประมาณ A บวกได้เลยตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นกองหลังของอ่าไลซิปนะครับไลซิกนะครับก็ตัวนี้ก็อารมณ์เหมือนมากินยอสสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยคือตัวไม่ได้แบบสูงใหญ่ แต่มีเรื่องของพลังเกมรับที่เวอร์มากๆ ก็คือเปิดมา หนึ่งร้อยสิบ นะครับแล้วก็ work rate เนี่ยคือกลางสูง สามารถแลกเล่นได้ไหมด้วยโทเค็นเนี่ยหนึ่งร้อย ผมว่าแลกได้ตัวนี้ก็ความน่าแลกก็อยู่ A เอามาเล่นได้นะใครที่แบบ rank ไม่สูงแล้วก็มีมัชเชเหลือก็มาเล่นได้หรืองบไม่เยอะนะครับแล้วก็หากองหลังอยู่ตัวนี้ก็เล่นได้ใน rank ระดับอ่าไม่เกิน แปดแสน ตัวนี้คือสามารถเล่นได้ปกติเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นเอลชาลาวีตัวนี้ก็รูปร่างเป็นสายพิ้วเลยทรงผมทรงผมอะไรเนี่ยคือเท่มากๆนะในเกมนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนัก เจ็ดสิบสาม ถนัดเท้าขวานะครับเท้าซ้ายคือไม่ได้เลยนะครับมีความเร็วเปิดมาที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วก็การเลี้ยงบอลคือ หนึ่งร้อยสิบสอง พลังงานเนี่ยคือ สี่ ดาวท่าคิว สาม ดาวไอ้ท่าคิว สี่ ดาวนะครับก็สามารถเล่นสกิล skill ได้ พลังแฝงก็มีแค่ปั่นโค้งเท่านั้น ความน่าแลกอยู่ที่ A นะครับถ้าแลกจริงๆแลกพวกนี้นะเอ้นะครับความน่าแลกผมว่าอยู่ที่ A นะครับเพราะว่าได้เรื่องของความไวแล้วก็เรื่องของอ่าการเล่น ซี เอ เอ็ม ได้ในตำแหน่งรอง สามารถเล่น สี่ สอง สอง ได้ เอามาเล่น อาร์ ดับเบิลยู นี่ก็เล่นได้นะครับถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่ากองหน้าของแฟรงก์เฟิร์ตนะตัวนี้ก็ โอ วี อาร์ เนี่ยมันเปิดมาที่ หนึ่งร้อยสอง โทเค็นที่ใช้แลกก็ประมาณ หนึ่งร้อย ครับก็คือเป็นเศษอีกอะก็ความเร็วอะไรพวกนี้ผมว่าไม่น่าเล่นเลยครับไม่น่าแลกเลยตัวนี้คือตัดออกไปได้เลยครับ ตัวนี้ B ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่ากองกลางสต็อกเกอร์นะชื่ออะไรไม่รู้เควินสต็อกเกอร์นะตัวนี้ปัดไว้ได้เลยครับตัวนี้ B ไม่น่าแลกเลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าซิงโก้สองร้อยโทเค็นตัวนี้ก็สูงตัวสูงใหญ่ แล้วก็มีความไว เก้าสิบสี่ พลังเกมรับคือเยอะมาก หนึ่งร้อยสิบ นะพลังงานสี่ดาว แล้วก็สามารถเลี้ยงไปขวาได้นะครับ work rate ก็สูงกลาง ตัวนี้ก็ความน่าแลกก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีตัวนี้ A นะครับอย่างนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นเดปอตัวนี้โทเค็นอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม work rate อ่าสูงสูงถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย สี่ รูปร่างก็โอเคอยู่นะ ประมาณโยนครับ อารมณ์เหมือนโยนครับเลยครับ อารมณ์เหมือนโยนครับเลย พลังงานคือวิ่งได้ทั้งเกม สามารถเล่น ซี ดี เอ็ม คู่ได้ในตำแหน่งรองนะครับ แล้วก็อ่าเล่นกลาง box to box เป็นสายเป็นกองกลางสาย box to box นะครับ แล้วก็ work rate สูงๆ พลังแฝงคือครบเครื่องยิงไกล playmaker ปั่นโค้ง ใครที่หากลางพิ้วๆ ผมว่าเดปอน่าเล่นตัวนี้ ตัวนี้ A บวกนะครับ A บวกนะสำหรับเดปอนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นนอยเออร์นะ ใครที่แบบว่าหาโกอยู่เล่นยาวๆ ตัวนี้ความน่าแลกอ่าโทเค็นอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ผมว่า ห้า โทเค็นเหลือสามารถเล่นได้ แต่ถ้าใครแบบ เพราะว่าโกมันมีทางเลือกให้เราซื้อค่อนข้างเยอะเราใช้เราสามารถใช้โกงบถูกได้ แต่ถ้าเราเปิดได้หรือว่าเราไปแลกเนี่ยผมว่าความน่าแลกอยู่ที่ A บวกนะครับเดี๋ยวนี้ก็มันไม่ได้ติด meta เลยครับโกตัวนี้นะสำหรับนอยเออร์นะครับ ตัวต่อไปก็จะโตอ่าเป็นโตลารี่อันนี้ก็จะเป็น ซี ดี เอ็ม อยู่ใน top ห้า นะ เพราะว่า ซี ดี เอ็ม ตัวใหม่ๆเนี่ยในตลาดเนี่ยค่อนข้างจะเป็น work rate สูงๆนะครับ ก็จะเป็นตัวเก่าๆที่เป็นแบบ work rate กลางสูงนะครับ อย่างเช่น วีเอล่าฮอลอริเจนที่เป็น work rate กลางสูง แล้วก็จะเป็นโตลารี่ตัวเนี้ยโทเค็นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ความน่าแลกคือโคตรดีตัวนี้ แล้วก็ เป็น ซี ดี เอ็ม ที่ work rate กลางสูงด้วย รูปร่างอ่ะอยู่ระดับกลางๆ ร้อยแปดสิบเอ็ดหนัก เจ็ดสิบเก้า นะครับ พลังงาน สี่จุดห้า สาม ดาวนะ แล้วก็พลังแฝงก็จะมีเนเกิล playmaker นะ เป็นกองกลางสาย holding นะ อารมณ์เหมือนอ่าโรดี้ครับโรดี้แบบลูกๆโรดี้นะครับ ความน่าแลกสำหรับ ซี ดี เอ็ม นะตอนนี้ผมว่า S นะ เพราะว่าเราจะหา ซี ดี เอ็ม ที่แบบตรงตำแหน่งนะ นอกจากมาเกรสและดีแคนไลท์ก็โตนาลี่นี่แหละครับ ถ้าเกิดเราไม่ไปใช้ตัว meta อย่าง อย่างโรดี้แล้วก็วีล่าบอลงดอนะ ผมว่าโตนาลี่น่าสนใจสุดสำหรับ ซี ดี เอ็ม ที่แบบ work rate เติมแบบไม่ค่อยสูงนะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นคาฟูนะแบ็คขวาในเกมเนี่ยเก่งเก่งไม่กี่ตัวประมาณ ห้า ตัวถ้าเกิดเป็น top top นะนอกจากไมคอนแล้วก็ตูราม ก็จะมีคาฟูตัวหิมะนี่แหละตัวใหม่นี่แหละครับ ที่เป็น work rate ปรับใหม่ก็คือ work rate สูงๆ แล้วก็โทเค็นเนี่ยใช้แบบเยอะมากๆ ก็คือ เจ็ดร้อย สามารถเล่นได้ยาวๆเลยครับ ตัวนี้คือ meta แน่นอนครับ แล้วก็ความรุงความไวพลังเกมรับคือดี พลังงานดีท่า skill move อ่าสี่ดาว ก็คือหุ่นมันเนี่ยพอๆกับตูรามครับแค่ตูรามมันสูงกว่าประมาณ สี่ห้า เซนนะครับ ตัวนี้ความน่าแลกผมว่าระดับ S บวกนะความน่าแลกตัวนี้คุ้มยังไงก็คุ้มใช้ได้ยาวๆครับเพราะว่ามันติดยาวๆเลยครับก็คือพลังคือยาวๆเรียกว่ายาวๆดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นชิโนล่าเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ยาวๆเหมือนกันครับชิโนล่าตัวนี้เล่น แอล ดับเบิลยู ได้ เอส ที หน้าเดี่ยวหน้าคู่ได้เล่น ซี เอ เอ็ม ได้เล่นได้หมดเลย คือความคุ้มค่านี่คือหลักร้อยครับเต็มร้อยให้ร้อยอ่ะเต็มเต็มร้อยเป็นผมผมให้พันอ่ะตัวนี้ก็ S บวกนะสำหรับชิโนล่านะความน่าแลกอ่ะ Exchange นะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเดวี่นะเดวี่ก็จะติดอ่า แอล บี ที่อ่าที่ดีที่สุดใน ห้า อันดับของเกมนะ ตัวนี้ก็ใช้อ่าโทเค็นในการแลกคือ หกร้อย ก็เป็นแบ็กซ้ายระดับ top แต่มีข้อเสียอยู่ผมว่ามันยังยังไม่สุดนะ ก็สาใครที่แบบไม่มีงบซื้อเตโอผีหรือโรเบโตคาร์ลอสผมว่าเล่นเดวี่สบายรูปร่างสูงสูงใหญ่ แล้วก็วิ่งไว แต่มีข้อเสียคือพลังงาน แล้วก็จังหวะการเติมที่อาจจะลงมาช้านิดหนึ่งความน่าแลกตัวนี้ยาว S แบบ S บวกนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นบาโลติลี่ในโทเค็นในการแลกก็คือเราต้องใช้ สามร้อย โทเค็นในการแลกบาโลติลี่เนี่ยพลังงานสี่ดาว skill move ห้าดาว ความไวอ่าพอได้ เก้าสิบเจ็ด การยิงคือดี เรียกว่ารูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็ work rate คือดีสูงกลางความน่าแลกอยู่ที่ A บวกนะครับ A บวกนะครับสำหรับอ่า rank ไม่สูงมากผมว่ามาเล่นได้ เอาเป็นตัวจริงตัวสำรองสบายครับสำหรับบาโลติลี่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นซานตามาเรียตัวนี้ก็ความน่าแลกก็ B นะครับ ร้อยสอง นะครับ แล้วก็จะเป็นแม็กโทมิเนนะตัวนี้ก็ ร้อยห้าสิบ ความน่าแลกคือดีเลยครับสำหรับ ร้อยห้าสิบ โทเค็น work rate คือแบบสูงๆ อารมณ์เหมือนกุลิตงบนบน้อยครับ สูง ร้อยเก้าสิบเก้าอ่าสูง ร้อยเก้าสิบสาม หนักเป็นแปดก็คือ รูปร่างสูงใหญ่ แต่แค่ skill move เนี่ยจะแค่ สาม ดาว ถนัดเท้าขวาครับ เล่น ซี ดี เอ็ม คู่ได้กองกลางได้ตัวนี้ก็ A บวกนะครับ เอาจริงๆพาเมอร์มันต้อง S นะโทษทีครับผมวางผิดตำแหน่งนะครับพาเมอร์เป็น S นะครับ อันนี้ก็เป็น S นะสำหรับโคพาเมอร์กองกลาง ตัวต่อไปก็จะเป็น อาร์ เอ็ม ของทีมซาราโกซาหรือเปล่าครับ หรือว่าโอซาซูน่าน่าจะโอซาซูน่านะถ้าจำไม่ผิดน่าจะโอซาซูน่านะครับ ตัวนี้ก็ตัดไปเลยเลยครับ ตัวนี้เอาไปแลกให้เอาไปนี่ครับไม่น่าแลกนะครับ B นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นกองกลางของฟูลแลมนะครับของทีมชาตินอร์เวย์นะตัวนี้ตัดไปได้เลยครับ ตัวนี้ B นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น แอล เอ็ม ของดอร์ทมุนด์ตัวนี้อ่าได้แค่เลี้ยงเฉยๆครับได้แค่เลี้ยงบิวพิวตัวนี้มีความอ่าคล่องตัวอยู่ครับ แล้วก็รูปร่างเนี่ยสูง ร้อยเจ็ดสิบเก้าหนักสิบเจ็ด ตัวนี้ก็เล่นได้นะตัวจริงจริงๆเล่นได้นะตัวนี้ A บวกนะครับ A ธรรมดานะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าเฟอร์ดินานด์ตัวนี้ความน่าแลก ในโทเค็นอ่าถ้าเราเสีย ห้าร้อยห้าสิบ คือโคตรคุ้มตัวนี้ S บวกนะ S บวกเลยครับโทเค็นห้าร้อยห้าสิบ ได้กองหลังใน top ห้าที่ดีที่สุดในเกมอ่ะเล่นได้แบบยาวๆเลยครับ แล้วก็ buff มาใหม่ด้วยความวงความไว work rate กลางสูงคือคุ้ม ยังไงก็คุ้ม ห้าร้อยห้าสิบ โทเค็นแล้วก็เพิ่มพลังแฝงเนี่ยแต่เกินมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คุ้มครับแล้วก็เล่นได้ตัวนี้คือโคตรเก่งตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าเมอร์ลินนะครับโทเค็นก็จะใช้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้มีความไวเล่นหน้าคู่เล่นได้หมดเลยครับ หน้าคู่ แอล เอ็ม นี่ก็เล่นได้นะ แอล เอ็ม หน้าคู่เนี่ยเล่นได้ครับสำหรับเมอร์ลินตัวนี้สายพิ้วเอามาเป็นตัวจริงตัวสำรองสบาย ตัวนี้ความน่าแลกอยู่ที่ A บวกนะครับสำหรับเมอร์ลินนะหน้าคู่ก็สบายความลงความเร็วความพิ้วจะเป็นอ่าเฟสนะตัวนี้ก็จะเป็น work rate แบบสูงๆนะตัวนี้ความน่าแลกผมว่าโอเคเลยในโทเค็นสองร้อย สามารถเล่น ซี ดี เอ็ม คู่ได้ แล้วก็จริงๆเหมาะกับ ซี เอ็ม มากกว่าครับ เพราะว่ามันตัวเล็กครับ เอาไปเล่น ซี ดี เอ็ม คู่อะลูกกากะมันใช้ไม่ได้เลย พลังงานคือวิ่งได้ทั้งเกม skill move คือสี่ดาวถนัดเท้าซ้ายนะตัวนี้ ตัวนี้ก็ A บวกนะสำหรับเฟสนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเปโดโปโลแล้วตัวนี้ความน่าแลกก็ใช้อารมณ์เหมือนฟิล์มโปงตัวนี้คุ้มสำหรับโทเค็นสองร้อยห้าสิบ ดูไม่เยอะนะ ผมว่าดูไม่ค่อยเยอะแล้วก็ค่อนข้างเยอะคุ้ม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ speed ต้น หนึ่งร้อยสิบ รูปร่างอาจจะเป็นเหมือนฟิล์มปงเลยครับ ใครที่แบบเคยเล่นฟิล์มปงก็จะรู้ work rate เป็นแบ็กสายบุกนะ ตรงนี้ความน่าแลกก็จะอยู่ที่ S นะครับ S เลย ตัวต่อไปก็จะเป็นเทอร์รี่ยองลีก็เป็นกองหน้า meta เหมือนกันนะครับ เรียกว่าใช้โทเค็นประมาณ เจ็ดร้อย ตัวนี้ถามว่าคุ้มไหมในการแลกถ้าเราเฉลี่ยเฉลี่ยอะพวกอ่าคาฟูชิโนล่าพวกเนี้ยคุ้มเฟอร์ดินานด์ชิโนล่าเนี่ยคุ้มกว่า แต่ถ้าเกิดใครแบบว่าหากองหน้าสำรองหรือโทเค็นเหลือ หรือว่าอยากหาอยากหากองหน้าที่แบบอ่าวิ่งไวหาช่องดีเอามาเล่นหน้าคู่หรือว่าเล่นปีกซ้ายได้ ผมว่าองลีตอบโจทย์อยู่ครับตัวนี้ความน่าเล่นก็อยู่ S นะสำหรับองลี ก็ของแท้อยู่แล้ว ตัวต่อไปก็จะเป็นเบิร์กแคมป์นะตัวนี้โทเค็นสี่ร้อย ตัวนี้ก็ไม่ได้ติด meta เลยแต่สามารถเล่นได้เพราะว่า โอ วี อาร์ ดี ได้ โอ วี อาร์ ก็ความน่าเล่นอยู่ที่ S นะเพราะว่าโทเค็นใช้น้อยมากๆครับได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ใช้แค่ใช้แค่อ่าสี่ร้อยโทเค็นนะได้ โอ วี อาร์ ใครที่ทำตรงทำทีมอยู่ทำ โอ วี อาร์ นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นไลกาสตัวนี้ก็ใช้โทเค็นในการแลกก็หกร้อยสามารถเล่นกลางได้ ซี ดี เอ็ม คู่ได้ผมว่าสบาย เกมลงเกมรับสบายครับแต่ติดตรงที่สามดาวนอกนั้นใครที่แลกผมว่าเอามาเล่นได้หมดครับ ซี ดี เอ็ม เดี่ยวแล้วก็ ซี ดี เอ็ม คู่กองกลางเล่นได้หมดเลยตัวนี้ก็ความน่าแลกก็อยู่ที่ S นะครับ S เลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น ตูเล่นะตัวนี้ก็ความน่าแลกของโทเค็นของตูเล่ก็คือ ต้องแลกครับเพราะว่าตูเล่เนี่ยมันเล่นได้ยาวๆครับเพราะว่าเป็นตัวติด meta ด้วยแล้วก็ใช้โทเค็นเนี่ยไม่ได้เยอะครับห้าร้อยห้าสิบถ้าเทียบกับพวกคาฟูแล้วก็อองลีเนี่ยมันใช้เจ็ดร้อยนะแต่ตูเล่หิมะตัวนี้ใช้แค่ห้าร้อยห้าสิบแล้วก็ work rate กลางๆเล่นได้หมดเลย ซี ดี เอ็ม คู่แล้วก็กลางกลางได้พลังงานเหลือถ้า skill สี่ดาวตัวรูปร่างสูงใหญ่เกมรับเกมลุกได้หมดตัวนี้ S นะครับสำหรับตูเล่นะครับจริงๆอันนี้ฮาวเวิร์ดมาเยอะ ตัวต่อไปก็จะเป็นฮัมซิกนะตัวนี้ก็ใครที่หากองกลางอยู่กองกลางในเกมเนี่ยใครที่ไม่ไหวพวกกาก้าพวกโยนคัพแล้วก็ซีดานเนี่ยผมว่าต้องแลกเก็บไว้นะสำหรับสามร้อยโทเค็นความน่าแลก S นะครับสำหรับอ่าฮัมซิกกองกลางนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นกูตีนะตัวนี้ไม่แทบแต่ไม่ไม่เก่งเลยครับเล่นในเกมอะไรเงี้ย manager ก็ไม่ได้เรื่องนะตัวนี้ก็ความน่าแลกไม่มีเลยครับสำหรับอ่ากูตีนะใช้โทเค็นประมาณเท่าไหร่เนี่ยสองร้อย <laughs> แต่ถ้าใครทำ โอ วี อาร์ อยู่ผมว่าเอามาได้อยู่แต่ถ้าเล่นจริงๆมันมันไม่ดีเลยครับเลขมันสวยเฉยๆนะความน่าแลก ก็โดยรวมแล้วตัวที่แลกแล้วคุ้มสุดๆนะ week หนึ่งและ week สองก็จะมีคาฟูชิโนล่าเดวี่ฟูดินานองลีตูเล่เนี่ยคือคุ้มสุดละแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกลาฟินยาเอเดมิลิเตาโตนาลีพาเมอร์โปเปโดโปโลเบิร์กแคมไลกะแล้วก็ฮัมซิกนะเนี่ยแต่พวก A บวกก็นี่ครับเดปอนอยเออร์อะไรพวกเนี้ยแม็กโทมิเน่อะไรนะพวกเนี้ยส่วน A กับ B ก็กลางๆถ้าโทเค็นเหลือก็สามารถแลกได้นะครับถ้าเกิดเราไม่คิดจะเก็บนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับ การแลกเปลี่ยนที่ดีที่สุดนะตอนนี้สำหรับ week หนึ่ง week สองนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำ week สาม week สี่เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ